สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดามาตามน้องแทนน้าจอย ได้เลขมาแล้วค่ะ ไปรับชมได้เลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะใครตัวยังนางสิได้ไปเลยนะ
ตามอาจารย์แท่นหอดหน้าเด้อพี่น้องอาจารย์แท่น เอฟ ซีเพิ่นโชคดีก็อาจารย์แท่นตั้งงวดใดบู้เพิ่นฝากมา
เด้อ ไม่เฮ็ดให้บ่เป็นหยังแต่หากินนี่แหละ
ป้าเต้สามร้อยมาจากช่องลุงเฮงนะคะ ฝากให้น้องแทน คุณสุภักสองร้อยคุณอรพินสามร้อยคุณพัชรี หนึ่งร้อยเป็นเงินเก้าร้อยนะคะถึงมือละเด้อค่ะ
ครับ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
อุ้ยมึงเนี่ยอาจารย์
เก็บไว้หลายเด้ออาจารย์เอ้ยลูกเคยเอ้ย หาดองให้เด้อ
เพิ่นให้ตามประเทศลาว บางครั้งให้ลาวเก้าซี่ก็ไปออกไทยเด้อพี่น้อง ก็ไปออกไทยเก้าซี่ตรงๆ บางคนเพิ่นก็ซื้อลาวแน่ล่ะเพิ่นตามไทยเพิ่นก็เลยโชคดีนะงวดนี้ว่าจังใด มื้อนี้เพิ่นว่าให้ตามลาวบางทีก็จดไว้ไปซื้อไทยนำแน่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี
เออลูกเคยข่อย
ขี่รถแล่นลอยมาเลยเด้บ่ข่อยมาแต่พุ่น ตามอำเภอทางพุ่นอ้อมมาแล่นลอยมาเลยถิ่มรถไว้หันเอามอไซค์ต่อแม่ๆทางนี้มันตมหลายเลยเอามอไซค์มา
สอง สี่ศูนย์
เอา
อืมอืมหนักงอกมาลูกย่องข่อย
นับไม้นับมือ จับยามสี่ตาบ่
บ่อันทองเหล็กมันจับมื้อเช้านี้
หมูหนาดองข่อยจักซำได้พี่น้องเอ้ย
เอา
<laughs> ดองก็เป็นประสาทพ่อดอง
ดองก็ได้
เอาแท้ๆเอาแท้ๆน้องแทนให้ เจ็ดหกสามมันออกเจ็ดหกสี่เมื่อนั้นให้หยังก่อศูนย์เก้าหยังก่อน่าจ่อย
ศูนย์เก้าสองสี่
เออมันไปออกศูนย์หก เอฟ ซี ว่าหมู่ข่อยบ่เขียนกลับหัวให้เลยบ่ถูกโอ้ยก็เขียนเอาเองตัวเนาะ เอฟ ซี ก็ได้หมู่ข่อยก็เขียนศูนย์เก้ากับสองสี่แล้ว
บ่ได้ เอฟซีเฮาต้องเฮาต้องคนเขียนให้
กับเขียนเลขสามตัวศูนย์สองสี่มันออกศูนย์หกบัดนี้เลขลาวน่ะ
ว่าลูกเคยก่อน
เอ้าตัวใดก่อนน่ะจอยเจ้าจับนิ้วมือมาหั่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปหาปู่ขาวคือจังใดน่ะจอย
หกสองแปดศูนย์
อืม
อันเลขสี่ตัวคือเก่าบ่
แม่น
อันเพิ่นเฮ็ดเลขเรียงกันคือเก่าบ่
แม่นค่ะ
หกสอง
หกหกหกมาก่อนบ่
หกสองสี่ศูนย์
หกสอง
เดี๋ยวเด้อก่อนสิเขียนเลขสี่ตัวเด้อหก สอง
สี่
สี่ศูนย์
แม่น
อ่ะขอขึ้นหนึ่งคือแปดศูนย์เมื่อกี้
เออเฮาก็ได้ยินแปดศูนย์นี่ที่แรก เท่าดองถามดองเลย
เอาดิให้ดอง
เออ
คอยได้ยินว่าหกสองแปดศูนย์
อันแท้ๆก็ได้ยินแปดศูนย์
เออ อันเลขสี่เป็นเลขแปด
อืม
เว้าผิด
ไม่ดองคอยเนี่ย
บ่ผิดแม่นบ่
แม่น
หกสองแปดศูนย์แม่นบ่
แม่นค่ะ หกสองแปดศูนย์
จะได้ค่าดองที่ไม่ได้พี่น้องเอ้ยบาท
ดองเป็นประสาทดองไปเกี่ยวหญ้ามาเบิ่งหันนี่
ดองก็ได้ กูน่ะดองคอยก็ได้
คิดยากน้ำดองสิได้ไปตัดผ้าตัดขา
อืมจะบ่คิดน้ำลายเดี๋ยว
หกสองแปดศูนย์
ค่ะ
คันเลขสามตัวนี่สิเป็นสองแปดศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
เป็นยังลูกเคยลูกเคย
ลูกเคยจากเบิ่งโทรศัพท์
โอ้เนาะ
คันคันตัดนี่ก็สิเป็นตัดหกสองนำบ่หกสองแล้วก็
แม่นจ้ะ
กลับหัวนำเด้อ
กลับหัวเป็นเก้าสอง
เก้าสองนำเด้อจ้ะ
บ่เอาเก้าสอง
อืม
แล้วก็แปดแปดศูนย์นี่เป็นสามศูนย์ไหม
บ่ได้เดะ อืมแปดศูนย์นี่เออ แปดศูนย์นี่คือสิบ่แม่นดอก
เอาเอาซ้ำนี่เนาะ
อ่า
เอาซ้ำนี่เด้พี่น้องขอเขียนให้ซ้ำนี่มุเจ้าอยากได้หลายกว่านี้ไปแปลเอา
ไปไปหากุ้งก่อน
ส่วนตัวแม่น้อง แม่น้องแทน
ค่ะ
เจ้ามักตัวใดน้าจอย ส่วนตัวเจ้าเจ้าเน้นตัวใด
มันคือข่อยบ่ข่อยมักแปดศูนย์นะข่อย
คอยตัดให้หกสองแปดศูนย์แล้วก็ตัดเป็นสองแปดศูนย์
ย่านศูนย์มาอีกอยู่เด้
ข่อยมักแปด
ก็
อ
ศูนย์ข่อยว่า
เป็นหกสองกับ
มักแปดศูนย์ยังวะ
อืม
เก้าสองแปดมากแปดศูนย์
ครับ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 โอ้ยอยากนอนเอา
โอ้ยอย่างงี้เงาเลยลูกเคยเอ๋ย
เอาท่านเอา
อาจารย์นอน
เอาท่านเอา
อาจารย์นอนเอา
อือ
แม่อาจารย์นั่งลงนี่ก็ได้
ฮึ เว้ยมาอีกแล้ว
พูนมาแล้วพูนนะ
อืมอ้าวพี่น้องน้องแท่น อันนี้เจ้าขอเล่ามันบ่
แม่นพอแล้ว
ข่อยสิเขียนเล่าได้บ่เนี่ย
อืม เพิ่นเพิ่นลวงมาทีเดียวบ่จะสี่อันเลยบ่จ้ะ
ตำเล่าเด้อพี่น้อง
จับพร้อมกันเลยยังวะ
จับสี่อันเลย
แม่ม
โอ
พร้อมกันสิ้ลูก
แม่มหอบเอาเลยยังวะ
แม่หอบมาเลยติลูกเคย
เราเราเพิ่นเอาลูกหกมาก่อนบ่ให้เจ้าเบิ่ง
แม่ม
หกแล้วก็สอง
แม่ม
แล้วก็แปด
แม่นแล้วก็ศูนย์
แล้วก็ศูนย์
เรียงกันเลย
บัดนี้เจ้าจำแม่นแล้วมันบ่ข่อยโซ่ตัวเลขเด้บาดนี่
แม่น โซ่เลย
อืม
นั่น <laughs> ทวนความจำแล้ว
เพิ่นดับมือดองค่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องดอง หน้าจอยเพิ่นพาน้องแท่นไปขอตำเล่าวกับปูขาว จับออกมาปิงปองสี่ลูก มีหกมีสองมีแปดมีศูนย์นนทิยาตัดให้สองแปดศูนย์เลขสามโตวเลขสองโตวหกสองเก้าสองเป็นโตกัน แล้วก็แปดศูนย์หน้าจอยบอกว่าเน้นแปดศูนย์
ย่านศูนย์มาอีกว่าศูนย์หลายเสียเหลือเกิน
อ๋อ เจ้าเล่นเน้นแปดศูนย์แต่ว่าน้องแท่นเว้าหยังบ่น้าจอย
บ่บ่คนบ่ได้เว้าหยัง
จับแล้วก็มาเลยบอก
แล้วจับแล้วมาเลยยุ่งหลาย
อืม
เอาข่อยคือบอกเจ้าอยู่ว่าไปหาปู่ท่ากอย่อแน
ไปคือดองว่าเนี่ย่ไปตั้งแต่ตีห้าเนี่ยให้ยุ่งบ่ทันได้ตื่นน่ะนะ
เออไปตีหาแล้วตัวเสือคอยยุ่งท่านตื่นไปก่อนยุ่ง
ไปก่อนยุ่ง
เราต้องไปก่อนยุ่งจ้ะ
เพื่อเอฟ ซีเฮ็ดได้แม่นบ่น่ะจอย
อืมน่ะโอ้เพิ่นหับตอด
อัน มันจำชิมบ่ได้ มันจำชิมบ่ได้ หาขายแล้ว
เนี่ยอันนี้ลูกเคยใหญ่คอยเคยน้อยบ่บ่สิบ่ไปได้ดอก
มึงเอาลูกข่อยลูกสาวอ่ามันอยู่กับมัน
อืมเออ
ดองเพิ่นเว้ากันง่ายง่ายอันนี้ก็ฮู้หน้าที่เด้คันฮู้ว่ามื้อนี้เป็นเลขลาวก็ไปหามาไว้ถ่าย เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็ดีดีพอได้ค่ากับข้าวน้าจอยน้าจอยก็เลี้ยงงัวกับเลี้ยงลูกบ่มีรายได้แม่นบ่เจ้าก็เจ้าก็บ่มีเงินเดือนแน่เนาะบ่แม่นเจ้าได้ค่ากับข้าวญ้อน
แม่น
เอฟ ซี ข้อยนี่บ่
แม่น
นั่นยอมรับแล้ว
ข่อยบ่ตายนำ เอฟ ซี เจ้าเลยติ
วางซั่นได้แม่ข่อยบ่ตาย
อืม
<laughs> มื้อนั้นเพิ่นว่าข่อยบ่ตายนำลูกข่อยนี่ล่ะพะนะเอ้าข่อยเอาเงินมาให้ตลอดข่อยบ่มีความดีเด้อพ่อน่ะโอ้ข่อยลืมพะนะ <laughs> หนูว่า
อืม
เว้าหยอกกันเพิ่นหลงกัน
เอ้าเขาอันเขาเจาะเบิ่งบ่
แม่นจ้ะ
เขาก็เจาะหลายใช่ปะ
สสามชิ้น
บ่
เอาตัดออกไปสามชิ้น
คือเอาหลายใช่
จักหยังวะ
แม่น้องระดาความเป็นจริงเพิ่นย่างกะเพกกะเพกเพิ่นก็บ่อยากมาดอกค่ะเพิ่นว่าทั้งว่าเฮ็ด
ปกติเขาเอาชิ้นน้อยๆ ปกติเขาจะเอาชิ้นน้อยๆชิ้นเดียวเด้
เฮ็ดช่องแล้วก็ต้องมีคลิปตุนนะคะเพิ่นก็เลยมานำนนทิยาว่าเอาคลิปไปตุนหลังจากนั้น
อันนี้สามชิ้น เขาตัดเอาเอาเลยติ
เอ่อวันที่ห้าที่ที่ห้าไปนอนโรงพยาบาลวันที่หกจะรอพาจะบ่ได้มาถ่ายคลิปก็เลยจำเป็นต้องถ่ายคลิปไปตุนไว้
เจ้าก็ทายล้างไม้เนี่ยมามาแล้วกินเนี่ยมาแล้วต้องกินทำได้เนี่ยต้องกินมะม่วงพร้อมเลย
ไว้ ไว้สัมภาษณ์ไว้นะ
เป็นวินพี่น้องเอ้ย
บ่กินจังได๋วินรถนั่น
เป็นวิน
วินรถ
ครับนั่งรถเก๋งมาลงจากรถเก๋งขับมอไซค์มาต่อเพราะว่ามันมาบ่ได้ทางน้าจอยหน้าน้าจอยมีขี้ตมเนี่ยเดี๋ยวรถเก๋งนนทิยามาค่ะก็ต้องต่อมอเตอร์ไซค์การถ่ายทำคลิปพี่น้อง มีแต่ทงหน้าไว้ต่อยนี่นี่บ่แม่นว่าสิอยู่หม่องง่ายๆได้มาหาเลขนี่พี่น้อง เอ่อช่องนนทิยาจะไปแบบนี้ไปตามท้องไร่ท้องนา
กี่ต้มกี่ต้มก็ลุยอยู่
ไปเมิดน้ำปลาน้ำหัวน้ำสวนบ่ไปน้ำวัดเด้อพี่น้องน้ำวัดที่เพิ่นบวงสรวงมันบ่มีกาฬสินธุ์บ่มีบ่มีน้ำวัดน้ำว่านะคะ
มันบ่มีอยู่บ้านเฮา
มีแต่แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะงงอยู่บางคนว่าอุ้ยช่องนี้หาข่าวแปลกๆหาคลิปแปลกๆ
เออ
ไปพื้นบ้านเพราะว่าเราไปเอ่อไปติดดินเนาะน่ะเนาะไปกับรากหญ้าอีหลีเราก็บ่ค่อยถือสากันให้นั่งไสก็นั่งบางหม่องก็มีสาดให้นั่งบางหม่องก็
นั่นล่ะ แม่น
โอ้ยฮอดศาสตร์
บ่มีนั่งพื้นเลยนะคะ น่าไอ้น้องอันมาตกคุณแพ้อยู่หั่นน่ะตอนนั้นน้าจอยเกี่ยวข้าวเนาะผู้ข่อยก็ไปเพิ่นเสียหญ้าอ้อยหญ้ามันมนไปหุ่น
เออ
ไปหมดตกคันหน้าแต่แต่บ่
มนไปนั่ง มนไปนั่งกับต้นบักบกนำกัน
แม่นเพิ่นฮอดเอาอัน
ข้างห่างกันไป
เอาหยังก็เอาอันผ้ายางอันห้องถุงปุ๋ยไหม
ถุงปุ๋ย
ปูให้นั่งไหม
ปูให้
ตอนนั้นแม่น้องระดาบ่ทันเฮ็ดซ่องอ้าสรุปพี่น้อง คลิปนี้น้องแท่นไปสื่อสารกับปู่ขาวขอตำลาวนะคะตอนเย็นๆสอง หกแปดศูนย์เลขสี่โตนะคะน้าจอยเพิ่นก็ว่าตัด สองแปดศูนย์แล้วก็ตัดหกสองกันกลับหัวคือเก้าสองกับแปดศูนย์น้าจอยบอกว่ามักแปดศูนย์เน้นแปดศูนย์นะคะ นะคะ
ตำลาวเด้อพี่น้องเอ้ย
อาจารย์แท่นนอนในอู อาจารย์แท่น
เคยเอ้ย
สามตัวก็รวยได้เนาะ
ครับ
สองตัวก็รวยได้เนาะอาจารย์แท่นบอกออกสามตัวให้เข้าสองตัวเนี่ยเด้อตรงๆเด้ออาจารย์
ครับ
คนนอนเบิ่งข่าวคนน่ะอยู่ในอูคนน่ะบางคนบ่เอิ้นน้องแท่นเด้อเอิ้นอาจารย์แท่น
ธรรมดาจ้ะ จานแทน
ฝากตังค์ให้อาจารย์แทนหน่อยฝากตังค่าขนมให้อาจารย์แทนเอาอาจารย์แทนคือกินขนม <laughs> คิดดีๆนะพี่น้อง
มาคิดว่าอ๋อเตโออาจารย์แทนนี่เอง
อ๋อที่แรกนึกว่าเอ้า อาจารย์แท่นได้มานุก็งงนะ พ่อว่าค่าขนมแล้วเลยอ๋อหอดบางอ้อเลยน้องแท่นนะพระเอกช่องนะ
เดี๋ยวเฮาไปลำเดี๋ยวเฮาใส่ชุดไปลำเลยเฮา
เอาบนเพิ่นไว้บ่
บ่สิไปเอาเลขใหญ่สิสิชวนกันไปลำ
อืม
ไปล่ำใส่
เอาไปไปเอาแต่แต่ที่หาแล้วแต่แต่ยุ่งเท่านั้นนะ
โอ้ยไปตีสี่เลยยุ่งไปมันมิดตื่นเลย
เอ้า อันว่าว่าก็ว่าตัวที่โซ่เจ็บบ่นี่
สู้เลยจ้ะ
ไปตีสี่ยุ่งบ่กัด
เออ
มื้อเช้าพาลูกไปตีใด
ฮัลโหลจ้า
พาไปหกโมงเช้า
อ๋อหกโมงยุ่งเลยออกมา
ยุ่งออก
ตามแล้วค่ะ เดี๋ยวลงนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
อ่าขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่ให้แนวทางวันนี้ให้เอฟ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ซี โชคดีแนวทางของน้องแทนของน้าจอยนะคะ
คุณอาจะเบิ้งเอฟ ซีโทรมา ตามลูกเขยเจ้าไปผุนว่า โอ้ย ลูกเขยเอ้ย แถวข้างห่างกันไปตามเห็นบ่นี่
ไปไป